ปาดนี่ครับนาน่าขี่รถมาเพิ่นมายิงก่อน เต็มเต็มของหัว ปาดถือว่านี่ไงครับนาน่าระวังใหญ่ไม้ ปูด ปาดนาน่า
อุ้ยเหรอว่าจะตาย
อุ้ยนี่ครับนาน่า เทียนบาวเพิ่นมาแล้วครับ ปื
มากเฮ็ดมากเฮ็ดงานเลย
ด เวิร์นมากับเฮ็ดงานเลยใช้อันจับปลาหอยเบิ่งครับ ดี
กลัว
โลกกลัวๆได้ครับ เดี๋ยวเพิ่น มาแล้วก็เดี๋ยวย้ายไม้กันเลยครับนั่นน่ะเดี๋ยวไปไม้เก่าๆที่เราเคยไปครับ ไปทางอันบ่อกุ้งห่างครับนี่เลยมันก็มาตกเบ็ดนำ เดี๋ยวไปเอิ่น เซียนปลาก่อน เดี๋ยวไปน้ำกันครับพูนเพิ่นยิงอยู่พูนครับนั่นน่ะ นี่ครับเซียนบ่าว เดี๋ยว เฮาตัดผ้าไป ไม้พุ่นเลยเนาะครับนั่นน่ะแล้วก็จังไปเบิ่ง ยิงต่อกันอยู่พุ่นเลยไปครับผม ปาดนี่ครับนาน่าขี่รถมาเพิ่นมายิงก่อนทุกรอบ
ทุกรอบ
โอ้ยตัวนี้ปาดใส่ถือเบิ่ง
ลูกกลัว
โลอีกแล้วยังได้กะโลตัวนี้
คือกลางตัวเลยตัว
ปืด จังไดจังจะรูขึ้นมาใส่อันเซียนบาวอ่ะมันก็บ่รอดแล้วนี่ปาดนาน่า ถือหอยเบิ่ง ปาดอุ้ย
อุ้ย
โอ้ยถึงสิบ่รอดเด้อ
คือกลางแน่นอน
ปาด ไปแล้วบักบิ๊กใส่อยู่ว่างนี่สอง
ยังที่ใส่ยังหัวหนุ่มตัวนึง
ผมว่าเหลือหัวหนองตัวหนึ่งเจ้าบ่ทันได้หัวหนองไงแห้งอยู่นี่
หัวน้องไงทอขานี่
นี่ครับหมายที่เฮามาเฝ้าเซียนบ่าวจัดไปสองตัวเลยครับ สุดยอดไปเลยครับนะฮะ มาหอดไม้แล้วครับนั่นน่ะพี่ เข้าไม้ครับผม ไม้นี้เขาก็มายิงหลายรอบแล้ว โอ้สิมานบอนั่นน่ะ มาหลายคนครับมื้อนี้ทีมงานเฮา นี่ครับเซียนบ่าวเซียนปลาครับ ใส่โลด เบิ้ง ทดลองความแม่นเบิ้ง
หันหลังเฉย
บัวเรียบร้อยคันว่าหันหลัง อุ้ยปลาคอใหญ่ นอนคือลืออยู่นี่ บ่เห็น โอ้ยบ่ถือ ลูกดอกจุ๋ม คิดว่าลูกดอกเก่าๆเลย ถือว่า นั่นไอ้ปลาว่างนั่น บริษัทก็ขามไปยิงแถวๆนี้ก็ได้ ได้น้ำแห้งอยู่ ถือว่า เซียนบาวยิงต่อเนื่องเลยครับผม ถืออยู่บ่ ว่า10 กว่าเมตรเพิ่นว่าห่วย
ปูนอยู่ป่าผือพุ่น
ปอด
ปลาสลิดไง
สลิดบ่
เออ
สลิดครับนั่นน่ะ
แม่บอกไงเลย ขึ้นจิบ
ใส่
พุ่น
ปืด สลิด
ปานปลานิ่น
ปืด ปาดใส่นี่หายากเด้อปลาสลิด
มือนั้นได้ใหญ่รุ่นนี้ได้สองตัวรุ่นใหญ่
ปาด มานไปตามกันต่อไอ้ปลามาอันขามไปมึงนี้ก็บอมไป เทียนปลาถือครับ ถืออะไรเบ้า ใหญ่บ่ เป็นแต่ตัวงามแต่ดึงตึงตึงมืออู้ เอาแล้วเอาแล้ว
ออกหางวะ
เกือบบ่ถือเนาะ
จังหวะมันสะบัดพอดี เอาของหัวเจ้าของกัน
ปาด เกือบไม่ได้แดกครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยหล่อแหลมก็หล่อแหลมบัวนะลูก
เฮ็ด จังได้นี่ไปห้อยหางเอานี่แม่โอ้ยจะพร้อมบดินนั่นแหละ
โอ้ย โอ้ หวานหวานกันตะนะ เสียนปลายิ่งเกลือมาถือโอ้โหถือกันจักใดครับพวกหัน
อ๋อใครยิง เคยยิงแบบนี้วะ โอ้มาตรฐานว่าเข้าหางมันนี่
เข้าหาง
กกหางความหนา
<laughs> ว่าได้สู้แบบนั้น
เออเกือบปลายหางวี
ปาดถือว่านี่ไงคำนานาระวังใหญ่ไหม คือสู่แถเบ้าถือมึงใดมัน โอ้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  ค่อยค่อยค่อยๆ อุ้ย ปูด
เกือบ
ปาดนั่นน่ะ ปุ้ย
หมัง
มังมัน สั่ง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 ไอ้เบ้าสั่ง
โลกลัว
เอาให้ไทยจักโล
โลกลัว
มานั่นน่ะสั่งเบิ่งครับจักโล
โอ้โหบ่สอดแม่
โอ้ยซอด
โอ้สอดอยู่ ประมาณโลขีด
ปาด ใส่โลขีด
โลขีดหรือโลสองโลสอง
คอยว่าโลขีดเอามาเบิ่ง
เพิ่นบ่หวงหยัง
บ่หวงบ่หวงก็ขีดบ่หวง
บ่ มาหาหลายเทื่อแล้ว
ปาดสะโพกสู่ข้างนั่นน่ะเอ้ย เดี๋ยวไหม มันหลอก
โลขีด
แป๊บนึง มันบ่ขึ้นแป๊บนึง
มันขึ้นใส่โจโลอยู่ไหม พุ่นซ้ำ
8 ขีด
บ่ถึงโลเว้ย
บ่แมนบ่แมนตาสั่งบ่ตรง
ตาสั่งตาสั่ง
จังไหนก็โลเอา บ่แมนล่ะ เอาจับเบิ่ง
โล
อันจับแบบนี้ นี่นะน่าเบิ่งโตครับผม นี่นะน่าผู้หญิงนะน่าเบิ่งโตครับตาสร้างบอก8 ขีดบ่แม่นล่ะครับแบบนี้ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมโอ้โหจังไดก็โลขีดโลสองแท้ครับนั่นน่ะ
ไอปลาเห็นแล้วไอปลาเห็นแล้ว
ตัวใหญ่แห้งครับ
ย่อย่อ
เฮ้ย
อุ้ยกำลังได้ยิงแง่ไง
บ่เคยเห็นปลานิ่นใหญ่วันนี้ครับอุ้ย
กำลังได้ยิงปลาไงมือนี่ละ
ตอนซ่อนแห้งนั่นน่ะเอ้ย เซียนบาวยิ่งครับผมนี่ ผมตกใจเลยครับ
เอ้ย เกือบบ่ถือก
บัดเบิ้งในน้ำตัวหน่อยแห้ง เพราะว่าบ่ถึงโลได้มั้งนี่ ปาดไปตามกันต่อแล้วนะ ปาดเซียนบาวเอาอีกแล้วนะน่ะปืด เจ้าหมานแห้งไงเบ้ามือนี่ เซียนบาวหมานแห้งมือนี่นะน่ะ ปาด พี่ครับอุ้ย
อุ้ย
เต็มเต็ม
ขึ้น ใกล้ๆนึงขึ้นบล็อก
อูด
บ่แม่นว่าลูกคอกได้นี่ขึ้นบล็อก
โมเมนโมเมน
ขึ้นบล็อกบักไกลนึง
ตัวผู้ตัวผู้ท้องบ่ไล่ อืดนั่นน่ะ ปาด มานมานมาน
ได้ยิงมั้งหั่นน่ะ
บ่ถือไอ้เว้าตัวซ้ำโซซ้ำกันเลย ปาดถืออีกแล้วนั่นน่ะ ยิ่งผู้เดียวโลดเจ้ามือนี่ ปาดเจ้าคือเฮ็ดคักแท้ ได้เบิดสองเห็นขึ้นสองโตได้เบิดสองครับนั่นน่ะ จักหมานแห้งเซียนบ่าวหมานแห้งนั่นน่ะพี่แต่เบิ้ง นี่นั่นน่ะถืออีกแล้วปาด
คือกามกาม ขึ้นหันหน้าบัดเพิ่นหันบัดเพิ่นม้วนโต
สุดยอดเลยครับนั่นน่ะมือนี้ สามโตแล้วครับไม้นี่ปลาคอสอง นี่ใหญ่หนึ่งครับผม นี่คืนอยู่นี่ของหันนี่ตัวบักใหญ่หนึ่งปะนิน
รุ่นเดียวกันมันคู่มัน
หักเลิกบอมาคูตัวนั้น
อ๋อ
หักเลิกแบบแนมเห็นพระพุ่มพูนี่ ปื๊ดพี่นั่นน่ะ ปลานินก็ใหญ่แห้งครับปลาคอก็ใหญ่ครับผม ปาด แน่นอนแน่นอน เต็มเต็มเข้าหัว
เอาหัว
ปื๊ดปลานินคือขึ้นฟุ้งทีมือนี่
จบพอดี
แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เนาะ แน่นอนแน่นอนไอ้ปลา โอ้ยยิ่งปาก นี่ครับนั่นน่ะเปลี่ยนปลา
ยิงดักหน้าเข้าปากเลยนี่ค้างสอดเลย
โอ้ยถ้าบงนี้คืนมึงพูนแห้งที่คืนคัก
ที่ว่าสิไป
กำลังสิไปนี่ ตัวกันใช้ปลา เปิดไม้นี่ได้สาม
ไม้นี่ได้สาม
เสี้ยนปลา อดอีสานพาเลาะอดเสี้ยนเบาได้สามตัว ไปออก ง่ายไม้นั่นน่ะ ครับนั่นน่ะเดี๋ยวฝนสิมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งปลาร่วมกันเลยว่ามื้อนี้เขาได้หลายทำไดครับนั่นน่ะ
สามเสียน
สามเทียนครับผม ของเจ้าใส่ติ๊กเบิดเลยเปล่า
ใส่แล้วนี่
นี่ครับนั่นน่ะ เต็มติ๊กครับ นี่ครับ เมโลกลัวเกือบสองครับ นี่ของเป็นของเซียนปลาครับผม กับของอีสานพาเลาะเนาะอันนี้เป็นของเซียนบาวผู้เดียวเลยครับเต็มติ๊กนี่ครับคนนี้ นี่เซียนปลาครับ นี่เซียนบาว ครับนั่นน่ะคันมาคลิปนี้หรือว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอีสานพาเลาะน้ำครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงที่มีเพียงเท่านี้ครับฝนมาแล้ว
บายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับนั่นน่ะ
นี่ยังไง